ผู้หญิงเวลาเดินมีเส้นอยู่ใช่ไหมผู้หญิงเวลาเดินเดินบนเส้นดูนะคะบนเส้น บนเส้น บนเส้นแล้วดูนักเลงดูแมนเพราะท่านไม่ทิ้งสะโพกดังนั้นผู้หญิงเวลาเดินต้องทิ้งสะโพกตามแรงโน้มถ่วงด้วยท่านทำตามครูผู้หญิงค่ะ ผู้ชายไม่ต้องโยกตามนะคะโอเคทิ้งสะโพกทิ้งสะโพกแล้วเวลาเดินก็ให้เดินทิ้งสะโพกแบบเป็นธรรมชาติด้วยท่านก็จะเป็นคนที่แบบดูเป็นผู้หญิงมากขึ้นเอาแบบเดินแล้วทิ้งสะโพกปกติโอเคไหมคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้ทุกท่านได้เดินใครตั้งครรภ์อยู่ใครไม่สะดวกใครเจ็บขาใส่ขาเทียมไม่ต้องเดินนะคะอ่ะคราวนี้เดินอย่างเดียวไม่ได้เดินเราต้องโพสให้คุณครูหน่อย เอดีค่ะออกไปเลยค่ะไป แหว่งแขนด้วยค่ะ โอเคคุณคะ เทมา โอเคถัดไปค่ะ ไปเลยค่ะ ปรบมือเพื่อนด้วยนะคะเป็นกำลังใจด้วย คุณคะ สวยดีมากถัดไปค่ะ